โอเค ก็สวัสดีนะครับยินดีเข้าสู่รายการ Mecha Story ในรอบนี้จะทำให้ตามที่มีคนขอ ถึงเราจะทำอีกตัวเสร็จแล้วก็เถอะนะ ก็ถือว่าเป็นการลัดคิวให้ก็แล้วกัน ในรอบนี้จะเป็น mobile suit ตัวเอกภาค mobile suit กันดั้มซีกันบ้าง ซึ่งนั่นก็คือ ZGMF X10A Freedom Gundam ZGMF X10A Freedom Gundam เป็น mobile suit ต้นแบบสมรรถนะสูงที่ปรากฏตัวในซีรีส์ Mobile Suit Gundam Seed และ Mobile Suit Gundam Seed Destiny ข้อมูลโดยพื้นฐานตัว Freedom จะมีเลขรหัสประจำเครื่องก็คือ ZGMF X10A ผู้ผลิตก็คือ SAF โดยหน่วยที่ทำการสร้างขึ้นมาก็คือ Integrate Design Bureau นักบินประจำเครื่องก็คือคิระยามาโตะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้น ตัว Freedom จะมีความสูงที่ 18.3 เมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ 71.5 ตัน แหล่งพลังงานก็คือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิชชันขนาด 8,826 กิโลวัตต์ ประเภทของ mobile suit ตัวนี้ก็คือ Prototype Coordinator Use Anti Mobile Suit หรือ mobile suit ที่ทำหน้าที่กำจัด mobile suit ด้วยกันเองด้วยความสามารถของนักบินทำให้มันสามารถทำหน้าที่เป็น Mobile Suit Killer ได้อย่างดี ในส่วนการพัฒนาที่แท้จริง Freedom ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ Strike โดยตรง แต่จะเป็นการทำวิศวกรรมย้อนกลับจาก GATX Series ที่ทาง SAF ขโมยมาได้ ตัวอย่างก็คือเกราะ Phase Shift อาวุธ beam ถือมือ ซึ่งในขณะนั้นตัว SAF ยังตามหลังสหพันธ์อยู่ในก้าวหนึ่ง ซึ่งเราจะเห็นว่าตัว SAF ก็มี beam ใช้นะ แต่เป็นปืนใหญ่เลย ส่วนที่เป็น beam rifle ในสมัยนั้นจะยังไม่ค่อยมี นอกจากนี้ก็ยังมีการนำ mobile suit ตัวหนึ่งมาเป็นต้นแบบก็คือ YMF X000A Dreadnought ซึ่งเอามาเฉพาะโครงสร้างหุ่นที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ นอกเหนือจากนั้นก็คือระบบอาวุธที่บางส่วนมาจากวิศวกรรมย้อนกลับ บางส่วนก็พัฒนาเองเช่น Railgun โดยมีการทดสอบผ่าน YFX 600R West Experimental Arm Type ในส่วนระบบต่างๆที่มีการติดตั้งไว้ในตัวหุ่น ตัว Freedom จะใช้ระบบปฏิบัติการที่เรียกว่า General Unsubned Nuclear Drive Assault Module Complex ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการใหม่ที่ SAF สร้างขึ้นสำหรับ mobile suit ที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ ระบบต่อมา Neutron Jammer Canceller เป็นอุปกรณ์ที่มีการติดตั้งไว้ใน ZGMF X ทุกรุ่น เนื่องจากตัวหุ่นมีการใช้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์จึงจำเป็นที่จะต้องติดตั้งตัวตัดสัญญาณ Neutron Jammer เอาไว้ เพื่อให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ระบบต่อมา Phase Shift Armor Phase Shift Armor เป็นเกราะที่ทำงานโดยพลังงานไฟฟ้า มันสามารถลดทอนความเสียหายจากการโจมตีกายภาพได้อย่างมาก จากการทำงานด้วยเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทำให้เกราะ Phase Shift สามารถทำงานได้นานมาก หากไม่โดนโจมตีทางกายภาพอย่างต่อเนื่องปริมาณมหาศาล ระบบถัดมา High Mach Mode หรือ High Mobility Aerial Tactics เป็นโหมดการบินความเร็วสูงที่กาง10 ปีกของ Freedom ออกเพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการรบกลางอากาศ เป็นเทคโนโลยีสำหรับเพิ่มความคล่องตัวที่ใช้ใน mobile suit หลายรุ่นของ SAF โดยจะเน้นการรบกลางอากาศและอวกาศด้วยความเร็วสูง อย่างไรก็ตาม Freedom ก็คือหุ่นที่ทำให้ระบบนี้มันโดดเด่นและเป็นที่รู้จักมากที่สุด เนื่องจากมีการออกแบบให้ทำงานร่วมกับระบบอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความลับของระบบนี้มันจะอยู่ที่โครงสร้าง 10 ปีกของตัว Freedom ที่ภายในมีการติดตั้ง thruster ขนาดเล็กจำนวนมาก ที่ทำงานได้อย่างเป็นอิสระทำให้สามารถเปลี่ยนทิศทางได้อย่างรวดเร็วและละเอียดกว่าหุ่นตัวอื่น ระบบถัดมา Multi Lock On System Multi Lock On เป็นระบบเล็งเป้าหมายหลายจุดเหมือนที่เคยอธิบายไว้ในส่วนของ Providence ตัวระบบนี้ทำให้ Freedom สามารถโจมตีศัตรูจำนวนมากได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว โดยจะทำผ่านโหมด Full Burst นอกจากนั้นยังทำให้ Freedom ที่ติดตั้งเมเทียแล้วสามารถยิงได้อย่างทรงประสิทธิภาพอีกด้วย ในส่วนอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีการติดตั้งไว้ อย่างแรก MMI GAU2 Pegasus 76 มิลลิเมตร CIWS เป็นปืนกลที่ติดตั้งไว้บนส่วนหัวของ Freedom มีอัตราการยิงสูง เหมาะสำหรับการใช้โจมตีพวกอากาศยานและขีปนาวุธขนาดเล็ก อุปกรณ์ชิ้นถัดมา MA M20 Lupus Beam Rifle Lupus คือปืนลำแสงอานุภาพสูง เป็นรุ่นเดียวกับ mobile suit คู่หูของ Freedom อย่าง Justice Gundam ปืนลำแสงเนี้ยทรงพลังกว่าที่ใช้ใน GATX Series เนื่องจากใช้พลังงานนิวเคลียร์ เมื่อไม่ได้ใช้งานแล้วสามารถเก็บไว้ที่กระโปรงด้านหลังได้ ภายหลังจะมีการต่อยอดจากปืนนี้ไปยังรุ่น Second Stage ของ SAF อีกที ในส่วนอุปกรณ์ชิ้นถัดมา MA M01 Lasesta Beam Saber Lasesta ก็คืออาวุธระยะประชิดของ Freedom มีเก็บไว้ที่เอว2เล่ม โดยจุดที่เก็บนั้นจะอยู่เหนือ railgun เนื่องจากตัว Freedom มีการใช้พลังงานนิวเคลียร์ทำให้ Beam Saber ของตัว Freedom นั้นมีอานุภาพสูงกว่า GATX Series รุ่นดั้งเดิม โดยตัวดาบนั้นสามารถดำด้ามมาต่อกันเป็น2คมได้ ซึ่งรูปแบบนี้เรียกว่ารูปแบบหอกสองมือหรือ Ambidextrous Halberd และตัวดาบนี้เนี่ยเป็นรุ่นเดียวกับ Justice Gundam เลย มาในส่วนอาวุธชิ้นถัดมา M100 Balena Plasma Beam Cannon Balena คือ Plasma Beam ขนาดใหญ่ที่เก็บไว้ในส่วนปีกของ Freedom มีการติดตั้งไว้ 2 กระบอก ในบรรดาอาวุธไกลของ Freedom ปืนนี้มีอานุภาพในการทำลายสูงสุด และระยะยิงของมันก็ไกลที่สุดอีกด้วย อาวุธชิ้นถัดมา MMI M15 Cepheus Railgun เป็นปืน railgun ที่ติดตั้งไว้ที่เอว มีอัตราการยิงที่ยอดเยี่ยม นอกจากนั้นก็ยังมีความจุกระสุนที่ค่อนข้างสูง สามารถพับเก็บเป็น 3 ส่วนได้เมื่อไม่ได้ใช้งาน สามารถใช้รับมือกับสถานการณ์ที่ใช้อาวุธลำแสงไม่ได้ผลได้ดี เช่นการต่อสู้กับศัตรูในน้ำ เป็นอาวุธ physical ที่ทรงพลัง ซึ่งได้รับการพัฒนาโดยอ้างอิงมาจากปืน railgun ชีวะของ Duel Gundam Assault Sound แม้ว่าตัวปืนจะมีด้ามจับแต่ก็สามารถยิงได้โดยไม่ต้องจับด้ามจับเช่นกัน นอกจากนี้ส่วนปลายก็ยังมีการติด thruster เพื่อใช้ควบคุมทิศทางอีกด้วย ในส่วนอุปกรณ์ชิ้นถัดมา Laminate Anti-Beam Shield เป็นอุปกรณ์เสริมประเภทโล่เคลือบสาร anti-beam ตัวโล่นี้สามารถถือด้วยมือก็ได้ หรือติดตั้งไว้ที่แขนซ้ายเลยก็ได้ เป็นรุ่นเดียวกับ Justice Gundam ซึ่งมันจะต่างกันแค่สี ประวัติการรบโดยย่อ ในปี Cosmic Era ที่ 71 Freedom Gundam ถูกสร้างขึ้นจาก SARP โดยสร้างขึ้นจากข้อมูลของ GATX Series ที่โดมาได้ เอามารวมกับเทคโนโลยีที่ตัว SARP มีอยู่ โดยเฉพาะการใช้พลังงานนิวเคลียร์ ไม่ได้มีการบอกวันสร้างเอาไว้ก็จริง แต่มีบอกวันที่ถูกขโมยเอาไว้อยู่ ซึ่งก็คือวันที่ 5 พฤษภาคม จากฝีมือของคีระยามาโตะด้วยความช่วยเหลือจากลักซ์คาย ตัว Freedom นั้นจะมีประเภทของมันอยู่ด้วยก็คือ Prototype Coordinator Use Anti Mobile Suit Use Mobile Suit หรือ Mobile Suit ต่อต้าน Mobile Suit ด้วยกัน โดยมีการวางแผนไว้ให้ทำงานร่วมกับ ZGMF X09A Justice Gundam ซึ่งมันก็ทำจริงนะ แค่ไม่ได้อยู่กับฝั่งสามเท่านั้นเอง ก็งามไส้กันไป ด้วยพลังงานที่แทบไร้ขีดจำกัดในทางทฤษฎีทำให้ Freedom นั้นเป็น Mobile Suit ที่สามารถจัดการศัตรูจำนวนมากได้ เป็นดั่งฝันร้ายที่เป็นภาพจำของความน่ากลัวในสนามรบ เก็บจนเอาไปบอกต่อกัน รวมถึงจะมีบทบาทในการยุติสงครามระหว่างโลกและแพลนครั้งที่ 1 ด้วย โดยในครั้งนั้นได้จัดการ Providence ของลาอูเลอคูเซ่ซึ่งเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 27 พฤศจิกายนในปี CE 71 หลังจากการต่อสู้ในยุทธการยาคิดูเอ FreedomGundam เสียหายอย่างหนัก และมีความจำเป็นที่จะต้องซ่อมแซมครั้งใหญ่ จากนั้นก็มีการส่งไปเก็บที่โรงเก็บหุ่นลับที่ออฟพร้อมๆกับอาร์เจน การปรากฏตัวอีกครั้งของ FreedomGundam อยู่ที่ปี CE 73 ช่วงภาค Gundam Seed Destiny โดยการปรากฏตัวนี้มันปรากฏตัวหลังจากเกิดการลอบสังหารลัสคายจากกลุ่มก่อการร้ายที่เป็น Coordinator การปรากฏตัวของ Freedom ต่อหน้าสาธารณชนในภาค Destiny นั้น ปรากฏตัวครั้งแรกก็คือช่วงงานแต่งของคังอาริ โดยเป็นการชิงตัวเจ้าสาว จากนั้นก็เข้าหยุดการต่อสู้ระหว่างกองทัพพันธมิตรโลกและซาบหน่วยมินาวาโดยเป็นการโจมตีแบบไม่เลือกฝ่าย หลังจากนั้น Freedom ก็ยังมีผลงานในการยุติความขัดแย้งอีกหลายครั้ง โดยในครั้งสำคัญที่สุดก็คือการทำลายเดสทรอยกันดั้มในยุทธการเบอร์ลิน ตัว Freedom นั้นถูกทำลายในการต่อสู้กับ Impulse Gundam ของชินอสึกะในยุทธการ Angel Fall ซึ่งทำให้ Freedom นั้นมีอายุโดยประมาณเกือบๆ 3 ปีไปเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็น Mobile Suit ที่มีอายุค่อนข้างยืนในจักรวาล CE โอเคสำหรับวันนี้การพูดถึงข้อมูลของ FreedomGundam ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าไลฟ์หน้ากันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า